แพทยสภาดูเหมือนว่าเอาจริงแล้ว
อืม
กับกรณีชั้นสิบสี่แล้วหลายๆประเด็นที่เปิดออกมาอาจจะถึงคอหอยอาจจะจ่อคอหอยเลยอาจารย์คิดว่าการทำหน้าที่ของแพทยสภาเนี่ยสะท้านถึงคุณทักษิณไหม
สถานหมอ
สถานหมอคือตอนนี้สิบสองคนที่ปปชประกาศเนี่ย
คือคือ คือคือแพทยสภาทำอะไรคุณทักษิณไม่ได้หรอก ทำได้กับหมอที่ อยู่ข้างๆคุณทักษิณนั่นแหละ
อ่าที่ที่ที่เขาประกาศมาสิบสองคนตามที่ปปชมีมติให้สอบ
อ่า อ่า
ในนั้นมีหมอกับพยาบาลกี่คนก็ตรงนั้นแหละ
นั่นแหละสถานและกลุ่มนั้นแหละ
เอาแต่ว่า พอประกาศออกมาผลสอบของปปชเกิดเกี่ยวเนื่องมันก็โยงกลับไปที่ผู้ได้ประโยชน์อยู่ดีไม่ใช่
ก็ก็ขึ้นอยู่ว่าก็ขึ้นอยู่ว่าเขาเขาจะ ให้ความว่าไง คืออย่างนี้ ผมบอกให้นะ ถ้าปปชไม่มีหลักฐานอะไรที่เด่นชัด
ถ้าปปชอ่ะ
เอาผิดยากมาก นะครับเอาผิดยากมากเพราะถึงเวลาแล้ว ตัวคุณทักษิณจะปัดไปที่ใครครับ
อธิบดี
ถูกต้องอธิบดีปัดที่หมอที่พยาบาล คุณให้คนอื่นเข้ามาหาผมเองอ่ะผมไม่ได้เป็นคนเรียกเข้ามา
คือต่อให้ในในในภาษานะคุณทักษิณเป็นผู้ได้รับประโยชน์โดยตรงก็ตามหมอ
ก็ปัดออกได้ นอกจาก นอกจาก หมอทั้งหลาย ออกมาบอกว่า ไม่ป่วยจริง
แต่นั่นหมายความว่าเขาสารภาพว่าเขาทุจริตต่อหน้าที่นะ
ใช่อันนั้นเขาตาย
อ่ะถูกไหม <laughs> มันมันสองมุมนะ
ถูกต้อง
คือหรือนอกซะจากว่ามีหลักฐานว่ามีการสั่งการเอออันนี้สิเป็นไปได้ไหม
โอ้หลักฐานสั่งการนี้ผมว่าไม่รู้ว่าปปชมีป่ะนะ
อ๋อถ้ามีตายไปแล้วถ้ามีตายไปแล้วเอออ่ะไม่ไม่ไม่ได้หมายความว่าตายแบบเสียชีวิตนะ
ถ้ามีคงตายไปแล้วแหละ นะครับนะ คือคือเราเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคุณทักษิณป่วยจริงหรือป่วยเท็จ เราไม่รู้แต่ว่าเราแค่ตั้งข้อสงสัยแล้วคนจำนวนมากตั้งข้อสงสัย
อืม
ใช่ไหมอ่า นะครับเพราะแหมป่วยยังไงไม่รู้นะ ออกจากโรงพยาบาลมาเนาะใส่ปลอกคออยู่ สองสาม วันแล้วก็เดินปลอ นะครับแล้วมี
ไปเชียงใหม่ก่อนเลย
อ่านะแล้วก็ไปตีกอล์ฟได้ด้วยเออนะครับแข็งแรงเร็วมาก
เออ ตอนนี้แข็งแรงกว่าอาจารย์อีก
ก็มีหมอเทวดา
หมายความว่าโรงพยาบาลตำรวจมีหมอเทวดา
มีหมอเทวดา
ใครเป็นอย่างนี้
นะครับ
ให้ไปที่นี่อ่า
นะ ก็โอเคนะอ่าเป็นไรเราก็ไม่รู้เขาป่วยจริงป่วยเท็จเอาเป็นว่าเอาเป็นว่า
ฮะ
หลักฐานเนี่ยปปชต้องถามว่าคือการปปชที่ปปชมาฟ้องเนี่ยนะเล่นงานต่อเนี่ยนะ ผมตั้งคำถามนะปปชมีหลักฐาน หรือ โดนกันโดนสังคมกดดัน
ถ้านับไทม์ไลน์วันนั้นที่คุณปานเทพคุณเจิมศักดิ์อาจารย์เจิมศักดิ์ที่เขาประชุมกันวันที่สิบเอ็ดแล้วเขาบอกให้ไปให้กำลังใจปปชวันที่สิบแปด
อืมอืม
วันพุธอ่ะแล้วปปชวันที่สิบสองรีบชิงพูดเลยไอ้สิบหกรีบชิงเลยบอกว่าเอ้ยเรามีมตินี้นี่
อืมอืม อืม อืม
ผมว่าโดนสังคมกดดัน
ผมก็ว่าโดนสังคมกดดัน เพราะผมดูแล้วนะถามว่าทำไมทำไมเรื่องชั้นสิบสี่คุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยถึงนิ่งๆไม่ขยื่นอะไรเลยเหมือนกับมองเหมือนกับ
ชิวๆ
ไม่ ชิวๆไม่ทุรนทุราย
เหมือนรู้ว่าไม่ถึง เหมือนรู้นะไม่ใช่รู้เออ
เหมือนรู้ว่าไม่ถึง
อ่า
ยังไงก็สามารถปัดไปที่อื่นได้หมด
อืมเพราะฉะนั้น ถ้าคำถามที่เราคุยกันออนไลน์คือจะสะท้านถึงคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยไหมอาจารย์มองว่าไม่
ไม่นอกจาก มีหลักฐานที่ชัดเจนเช่น เช่นหนึ่ง หมอสารภาพ สอง อ่ามี อ่าเจ้ากล้องวงจรปิดคุณทักษิณ กลับบ้าน
อืม หรือมีคลิปแอบถ่าย
อ่า ทั้งหลายเหล่านี้ถ้ามี
แต่ถ้าตามนี้นะก็ไม่ถึงคุณทักษิณอีกอะคนคนโดนคือคุณทวีสอดส่อง ถูกไหม
คุณทวีโดนอยู่แล้วถ้าวันนี้ยังไงก็โดนอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่รอดหมายถึงถ้าถ้าถ้าอย่างนั้น
คือ คือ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 ต่อให้ต่อให้ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาซัดกลับไปที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ฮะ
สมมติอธิบดีกรมราชทัณฑ์โดนโดนกล่าวหาโดน โดนนะอ่านะโดนสอบสวนทั้งหลาย นะยังไงคุณทวีในฐานะเจ้า ผู้บังคับบัญชาก็โดนอยู่แล้ว
คือตอนนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เอาเอาเอาประเด็นนี้ให้จบนะปปชเหมือนกักอ่ะคือประกาศแต่หมอประกาศแต่ข้าราชการแต่ไม่ประกาศไปถึงคุณทวีเขาบอกว่ามันกักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาไม่มีหลักฐาน <laughs> เอาสั้นๆนะ <laughs> ด้วยความเคารพผมว่าเขาไม่มีหลักฐาน
คือมันย้อนกลับมาว่าถ้าคุณมีหลักฐานจับได้ไล่ทันคุณไม่ปล่อยไว้อย่างนี้คุณเอาแล้วถูกไหมอ่าคุณจะไม่ประกาศเหมือนกับถูกสังคมกดดันแก้เกี้ยว
ใช่ อืม
อ่าก่อนที่เขาจะไปให้กำลังใจคุณแค่สองวัน
ผมเชื่อว่าไม่มีหลักฐาน
อ่า
นะครับเขาแค่สังคมกดดันก็ก็ต้องเดินไปตามเกมที่สังคมต้องการสักนิดนึง
อะไรอย่างนั้น ฮะ ฮะ
หลังจากนั้นค่อยว่ากันถ้าสมมติสุดท้ายปั๊บเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราหมอพยาบาลเนี่ยตื่นตระหนกขนาดไหน
อืม
ข้าราชการสายตื่นตระหนกขนาดไหนถ้าไม่ตื่นตระหนกเรื่องนี้เดี๋ยวก็จบ
ครับ
แต่ถ้าตื่นตระหนกเดี๋ยวอาจจะมีการใส่ซึ่งกันและกัน
นะ
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิ้ลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่